ครับขั้นตอนการขึงกระดาษสีน้ำนะครับ วิธีนี้เราจะใช้กระดาษกาวน้ำขึง กระดาษสีน้ำให้มีความตึงนะครับเวลาเราเขียนจะได้เขียนได้สะดวกนะครับ เอาฟองน้ำ ฟองน้ำชุบน้ำนะครับบีบพอหมาดๆแล้วก็เอาด้านที่เรายังไม่เขียนนะครับพลิกพลิกกลับ อ่าแล้วก็ถูไปน้ำไม่ต้องเยอะนะครับ ซับพอหมาดๆ ถูให้ทั่วนะครับ อ่าแล้วก็พลิกด้านที่เราจะเขียนนะครับ แล้วก็ถู ถ้าน้ำเยอะเราก็บีบบีบออกหน่อย อ่าคราวนี้เราก็ วางวางลงไปบนแผ่นอะคริลิกหรือกระดานไม้อัดก็ได้นะครับแผ่นดานรองของเรา แล้วก็เราก็ เอากระดาษกาวน้ำตัดเป็น สี่ส่วนนะครับด้านกว้างด้านยาวอันนี้ผมตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาด้านที่มีรอยกาว เราก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำมันมาด ถูลงไป ด้านยาว อ่าทีนี้เราก็ ตากไว้ให้แห้งนะครับพอแห้งแล้วกระดาษมันจะตึงนะครับมันจะขึงจนตึงเลยแต่ว่าอย่านำไปวางตะแคงนะครับเดี๋ยวกระดาษมันจะเด้ง อ่า วางไว้ให้แห้งสักครู่ อ่าเมื่อเรา ขึงกระดาษเวลาเราวาดรูปเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราจะทำการ ดึงกระดาษกาวน้ำออก เราจะมีอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือเราใช้คัตเตอร์ ใช้คัตเตอร์กรีดเข้าไปที่ขอบนะครับ นี่กรีดตรงนี้ออก นะกรีดเข้าไป สี่ด้านนะครับแล้วก็ดึงออก หรือถ้าใครมือไม่นิ่งอาจจะใช้ไม้บรรทัดเหล็กทาบก็ได้นะครับ ทาบแล้วก็กรีดกรีดออกนะครับ แล้วก็อีกวิธีอีกวิธีก็คือเราใช้น้ำชุบ น้ำชุบ ทาลงไป ทาลงไปนะครับ แล้วก็รอให้หมาดๆก่อนแล้วเราค่อยดึงออกแต่ว่าวิธีนี้มันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราวาดรูปเสร็จแล้วเวลาเราจุ่มน้ำลงไปเนี่ยน้ำมันจะไปซึมกับรูปที่เราวาดนะครับ มันทำให้รูปเสียหายได้ใช้วิธีคัตเตอร์กรีดจะเหมาะกว่านะครับนี่ถ้าวิธีนี้เราก็ ใช้น้ำซับแล้วก็เราค่อยๆดึงค่อยๆดึงออก อ่าเนี่ยแบบนี้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นรอย กระดาษลอกออกมาด้วยนะครับมันจะเป็นขุย อ่านี่อีกวิธีหนึ่ง อ่าแล้วเราก็แกะแกะออกหมดเลยนะครับแกะออก อ่ามันมันจะค่อนข้างจะดึงยากนิดหน่อยนะครับถ้าใครอยากรีบๆก็ใช้คัตเตอร์กรีดออกได้เลยนะครับเวลาเราวาดรูปเสร็จแล้ว ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเอากระดาษออกจากกระดาษกาวน้ำนะครับ